นี่สนะแม่าหสามนเะแมนเป๊ะค่ะนี่าค่ะสแตติมได้หเพิ่นนเป๊ะสแตติีเพิ่นแมเป๊แตมีไ้ไหมเพ นีสะเตดีด้านหน้าเอ็นแหม่มโซเชตาเอ็นวีเป็ดเอ็นสะเตจีเจ็ดไปเอินบัตจ้าบัตจาเอ็นวีะเตเอาไปสะเตีเ็ดเดเบลสะจ้าวีหนึ่งสองสามสะเตดี เต้นชกค่ะมีสองเดินบนบนีเอาไม้มาเต้ก่อนมาเต้ก่อนอันนี้ไปทีนะ แบ็คแอลหลังนะรอบแบ็คแอวหลังนะคะขอบล็อกสเตปแล้วรอบแอวหลังโอเคเริ่มบล็อกสเตปหนึ่สมอบแอวหลังหมุนมัโบเอามบล็อกเตปหน้ารอบแอวหลังันมามังโบเอา่ะบล็อกสเตปหน้าหแยงรอบแอวหลัง មកតោសាយ1 2 3អ្នក วีว yeah, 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 ีเป yeah, ็น yeah, ล็อกสต็ตแก้เชมล็อสเต็ตล็กสเต็ตกาเจัหลุดลงผิวะเบบี้เธอจับสเต็ตดีอาวุธสเต็ตดีขึ้นเต้นแมตโช้าเต้นมีเซ็ตมีมาหลดลงลกเต้นลอกสเตตล็อเต็ตัง

南北上下东，西北西南。

mm oh.